พบกับช่วงอโนแนะ ในสัปดาห์นี้พบกับหนุ่มช่างฝันที่มีงานอดิเรกคือการคิดประดิษฐ์สิ่งของมาใช้ในชีวิต คุณสุทธิพงษ์ก้อนวิมลจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ขอเสนอสิ่งประดิษฐ์สำหรับคนที่มักทิ้งขยะในบ้านจนล้นถัง นั่นก็คือ ถังบี้ขยะ
ปกติถังขยะเนี่ยเวลาเราใส่ขยะไปเนี่ยแป๊บเดียวเต็ม เราจะแก้ปัญหายังไงเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันแต่ของผมนี่เลย ระบบ pressure นี่ไม่ใช่ดิระบบกด ทำงานยังไงคือระบบตรงนี้เป็นระบบบีบอัดที่ผมเพิ่มเข้ามาทำงานยังไงมาดูแค่นี้ แล้วมาดูผลมัน
Oh my God!
ว้าวว้าวว้าว ขยะหายไปไหน เป็นไงครับไอเดียผมเรียบง่ายใช้ดีเจ๋ง
เป็นคน alert ที่ล้ำจริงๆ เจาะฝาถังขยะแล้วใส่แป้นพลาสติกที่ยึดติดกับสปริงข้างในอีกทีทำให้สามารถกดลงไปเพื่อบี้อัดขยะ แล้วดึงกลับขึ้นมาได้เป็นปกติ ต่อไปนี้เราจะได้ไม่ต้องใช้มือใช้เท้าไปกดขยะให้เลอะเทอะอีกต่อไป แถมยังเป็นการประหยัดถุงใส่ขยะอีกต่างหาก ลดโลกร้อน ประเทศชาติพัฒนา ก็เพราะถังบี้ขยะนี่เอง ส่วนคุณผู้ชมท่านใดมีสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆ ไอเดียล้ำๆ ขอแนะ ให้คุณอัดคลิปไม่เกิน1 นาที บอกชื่อ วิธีใช้และประโยชน์ แล้วแนะกันเข้ามาที่ Facebook Fanpage Innovation ลุ้นรับเสื้อยืดสุดล้ำจาก Innovation และตุ๊กตาก๊อปจิสุดน่ารักคาวาอิทุกสัปดาห์นะจ๊ะ เอ้ย นะจ๊ะ